ซื้อได้แล้วนะครับอ่า L หก นะครับหรือลอตเตอรี่ดิจิตอลในรูปแบบของหกตัวนะครับซึ่งมีความเจ๋งกว่าเดิมอีกนะครับ อ่าเจ๋งอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับ อ่าสลากดิจิตอล L หก หรือ lottery หกเนี่ยนะครับ L หก ก็ย่อมาจากลอตเตอรี่นะครับก็คือสลากดิจิตอลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการพิมพ์เป็นใบออกมานะครับซื้อผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับ อ่าซึ่งสลาก L หก เนี่ยนะครับก็จะเริ่มวางขายงวดแรกหรือจำหน่ายได้ในงวดแรกในวันอาทิตย์นะครับที่สิบเจ็ดกันยายนหกหกนี้นะครับอ่าเป็นงวดนะครับซึ่งเป็นงวดที่ออกของวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกเลขที่มีขายก็เหมือนกับที่มีขายเป็นใบทั่วไปก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า เก้า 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 เก้านะครับอันนี้คือเลขที่มีจำหน่ายนะครับ สลากดิจิตอลเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสองชนิดนะครับก็คือหนึ่งนะครับชนิด แรกที่ จำหน่ายมาในสักระยะหนึ่งแล้วนะครับที่มีอยู่ในแอปเป๋าตังก็คือสลากดิจิตอลที่มีใบจริงนะครับแต่ใช้การเอาใบจริงเนี่ยมาสแกนนะครับเข้าไปเป็นรูปแบบของดิจิตอลนะครับแบบนี้นะครับที่มีใบเนี่ยนะครับที่ใช้การสแกนเนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบล้านใบ นะครับแบบที่สองนะครับสลากดิจิตอลไม่มีใบนะครับอ่าเป็นสลากดิจิตอลที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ต้องพิมพ์ใบออกมาเลยนะครับอ่าเป็นการลดการพิมพ์ กระดาษนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับอ่าจะมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดล้านใบนะครับ อ่าข้อดีของสลากดิจิตอลนะครับเป็นอย่างไรบ้างมีข้อดียังไงนะครับข้อหนึ่งสลากดิจิตอลเนี่ยไม่ต้องพิมพ์ออกมาเป็นใบนะครับจะอยู่ในรูปของดิจิตอลเลยนะครับซึ่งลดปริมาณกระดาษและก็ลดค่าใช้จ่ายในการพิมพ์ลงไปได้อีกนะครับสองสามารถรอขึ้นเงินรางวัลได้เป็นเวลาสองปีเหมือนสลากที่เป็นใบเลยนะครับอ่าแล้วก็แบบที่สามนะครับข้อที่สามข้อดีของข้อที่สามก็คือขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งได้นะครับอ่าซึ่งสลากที่สแกนเข้ามานะครับที่เป็นใบและสแกนเข้ามาในระบบเนี่ยจะต้องไปขึ้นเงินที่กองสลากเท่านั้นนะครับแต่ว่าในรูปแบบของดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับสามารถขึ้นเงินรางวัลได้เลยนะครับไม่ต้องไปขึ้นเงินที่กองสลากก็ได้นะครับอ่าสลากดิจิตอล เอ็น สาม นะครับส่วนสลากดิจิตอลของ เอ็น สาม หรือสลากที่เป็นดิจิตอลสามตัวสองตัวเนี่ยนะครับยังไม่มีออกมาจำหน่ายในช่วงนี้นะครับคาดว่าจะออกจำหน่ายในปีหน้านะครับช่วงประมาณเดือนกันยายนปีหกเจ็ดนู่นนะครับก็ประมาณปีนึงนะครับนี่ก็คือเป็นทางเลือกสำหรับผู้ชอบลุ้นนะครับให้สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้ในราคาถูกแปดสิบบาททุกใบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ